ทำไมต้องมารักษานอนกรนที่ Phuket Sleep Center หนึ่ง. เห็นผลตั้งแต่คืนแรกที่รักษา สอง. One Stop Service ครบวงจร สาม. มีแพทย์เฉพาะทางที่มีประสบการณ์ สี่. มีเครื่องมือที่ทันสมัยและแม่นยำ และข้อสุดท้าย เป็นคลินิกเดียวในภาคใต้ฝั่งอันดามัน และวันนี้เรามีรีวิวจากผู้ใช้จริง เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ ทำไมต้องมารักษานอนกรนที่ Phuket Sleep Center คะ
เพราะผมมีภาวะอาการนอนกรนค่อนข้างที่จะรุนแรงครับ แล้วก็อยากจะมารักษาให้มันหายหายดีขึ้น อยากจะแบบรักษาสุขภาพตัวเองครับในระยะยาว
และหลังจากใช้เครื่อง ซี แพป คืนแรกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีขึ้นครับ หลังจากที่ใช้มาคืนแรกอาทิตย์ที่ผ่านไป หรือหนึ่งเดือนครับ ก็คือจะสังเกตได้เลยว่าอาการของตัวเราเองอะการนอนหลับยาวนานขึ้น สุขภาพร่างกายดีขึ้น แล้วก็รู้สึกมีแรงในการทำงาน ในระหว่างวันก็จะไม่ง่วงครับ
อยากบอกอะไรกับคนที่ยังมีภาวะนอนกรนหรือหยุดหายใจขณะหลับบ้างคะ
ก็อยากจะให้แนะนำลองใช้เครื่องแบบนี้ดูก็ได้ครับ
เรื่องนอนกรนไว้ใจเรา เราคือผู้เชี่ยวชาญ